ให้มันหลุดจากตัวหลุดออกเออคลายทิ้งคลายออกหลุดจากตัวหลุดออกให้มันเจิดจ้าออกจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีกลุ จิดเจ้าออกจากตัวถอยตัวไม่ถอยให้มันคล่องออกจากตัวถอยตัวไม่ถอยมันจะได้หลุดจากตัวหลุดออกพ้นจากตัว<แ>พ้อนออกคลายทิงคลายออกจะตสายพดืก้ไ่พกสต่อบสต่ไม่ใช่การทรงไม่ใช่การรักษาเา,รราปลอด,อดทอนในลุกนะ ทุเรื like, magical, ่องในโลกธาสองสวัรนี่มันคือโลกียะทั้งหมดไงทุกมารทเรื่องในโลกนี้มันคบโลกีะมันคือโลกที่มัล่มนกันอโ่มันอมันอะลรมันอนนันนนีมันมันคันคมันมันคมันมันน่นมันมันมันใมันในใมันคมันไือเฉย มันยังอะไรในอะไรในนั้นอยู่มันไม่หลุดออกฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่หลอกกันมาหลอกกันไปไม่จบในสิ้นใหามันเจิดจ้าออกจากตัวไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอีกรูปให้เดเาคิดงจากตัวอไร่เไม่เหลือ้ค่ให้มันพองออกจากถอยถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยให้เด็กเราเชื่อมข้อจากตัวรูดอะไร่เขไม่ด ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยแบบเจ้าออกลูดจากแก้ลูดไก้คงลูดถ้มันเจ้าออกถ้มันคล่องออกให้เดี๋ยวเราเชียร์แางให้เดี๋ยวเราเชื่อมช็อตออกจากตัวไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาลาข่อยแก้เลยแก้คงเลยแล้วมันเจ้าออกจากตัวไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ให้เดี๋ยเราเชียร์แสงมาดูไก้คงกับคงกับคงคงแล้วมันเจอเจ้าออกจาก ตัวทั้งตัวถ้าถอยตัวไม่ถอยไอ้เด็กมันราเชียวแสงระดูการไอ้ลุยไอ้ฟุ้งลุยไอ้ที่ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยให้มันเจ้าออกลุยจะกไอลุยไอ้ฟุ้งลุยไอ้เด็กมันราเชียวแสงอันนี้มันจะบานออกบานทิ้งบานออกใากนอ้นก็จะเน่าออกเน่าหมล้วไอ้อย่างนี้เรียกว่าดับล้างสังสวัสด์ว่างล้างสังสวัสด์คลายช่วยหรือช่วยสังสวัสด์ Thế này, ắc, không, n h ่ t h นี้เียก่าดับตัอยลยงคงอยอย giải tỏ บอ giải tỏ มันจะนอกเหนือการทรงอยู่ของจิตแล้วก็นอกเหนือการทรงอยู่ของสังขารมันจะอยนอกเหนือการทรงอยู่ของสภาวะทุกมันจะนอกเหนือการทรงอยู่ขสภาวะทุกลักษณะของธรรมมันไมอยู่นกเหือ่อวะสรอมันงอยกรมันไม่ช่ใอะไรทรงอ่องะไรอมันะอ่อรทรงอะไร ดังนั้นจึงให้ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเป็นแบบเจ้าออกเจอเจ้าออกเหลี่ยมแบไล่ล่องลอยออกไม่มีขอบเขตออกไอ้อย่างนี้มันจบช่วยสองสภาวนจบช่วยทุกจิตวิญญาณมันไม่ใช่ไปเข้าสมาธิแช่อยู่ ฟุ้งฝักตัวเองมันไม่ใช่เรนดิบกงมิจิไม่ใช่ไปเข้าฌานแช่อยู่ฟุ้งฝักอุปทานอยู่อย่างเงี้ยเพราะอุปทานอยู่มันไม่ใช่เรื่องตอนบ้าบอกอาเตินทิ้งมากหลายนะคุฝ่ายสิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่หรือมันเร้คงฝ่ายกับฝ่ายกับคุณฝ่ายสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่กระทั่งตัวไม่ใช่หรือมันเร้คงฝ่ายให้กับการให้คุณฝ่าย มันไม่ใช่ตรงที่เราไปไม่ใช่อะไรนะต้อไอยู่ใน c ะ ỗ เราท่กตานี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไม่าย่ิ้งจ้ายงฝ่ใช่ถอยก็ถอยยกตัวถอยไม่ได้ถอยจากอะไรรูดไ้ลดตัวไอ้หดไม่ฝ่ายรูลุดขอแค่นจะได้หมดตัวทรงในจะได้ใหอีาว้เาหมดตัวในหมดตนในให้เราให้ตัวาวหมดอุปทานในหมดโมหะในให้เราเติมที่มักช่องให้เราเติม ไม่ได้ถอยจากอะไรนะถอยจากตัวถอยก็ฝ่ายลู่ถอย c á ดีนะลู่ตัวไก่ลู่ตัวถอยสละตัวถอยไก่ลู่ส่ายไก่ลู่ก็เหมือนกับบานทิ้งบานนั่นแหละนน้องก็เับานหลุดจากความบานบานพ้นจากความบานเนื่อ t ้ o á t จากสื่อเนื่อเนื่อ giải t h o ื่จสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ตัดรู้ช่วยสองสวัสดิ์จบช่วยสองสวัสดิ์ลูกนี่ thứ này นั่นแหละคือสิ่งที่จะลุกๆเล่นหนูคอนไม่ใช่ไม่ใช่การเยียวยาไม่ใช่การรักษาไม่ใช่การประคับประคองไม่ใช่การดูแล

ดังนั้นไม่ใช่ว่าจะไปถอยจากสรรสิ่งหรือถอยจากอะไรถอยจากตัวถอยใช่เราต้ฝ่ายลลูจละขอนเมาถึงมาละลูจุดแกนลูดไม่ใช่ว่าจะเอาไม่ใช่ไปไม่ใช่อะไรไม่ใช่ตัวไม่ใช่แล้วก็ฝ่ายละเด้งเลคงฝ่ายเลยดีคงฝ่ายไดีมาละคงฝ่ายที่ดีคงฝ่ายอันนี้มันหมดหลงในหมดอุปทานในหมดโมหะในในนนเราให้อาลังเสร็งให้อาติมหิืงมักเสร็ให้ทีเมเสร็จนอกมันก็หมดไปด้วยเอง ngoài nó thứ, s ่ t ให้ก cùng ไม่ใช่เป็นทรงอยู่อย่างนั้นจิตสภาวะก็ไม่ใช่เป็นทรงจ้ายดอุปทานผนวกสภาวะอุปทานผนวกจิตเอาวตื่นดีมากเกิดกรหทยอาวตื่นดีมากมเป็นเป็นสมุทัยชนิดหนึ่งเป็นทุกชนิดหนึ่งนั้นและมกจากเนื้อหนังสือหจากขอ แล้วก็อย่ไปตันอยู่แค่ไหมนะเจอเจ้าจากไหมอีกไหมสลักไมไสลักไหมแลเจอเจ้าออกจากไหมไม่มีขอบเขตออกพลองออก มันไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ไม่ใช่จะมานั่งบำเพ็ญตบะฌานญาณอริเอาเดชนั่นนี่มันก็ตันอยู่นั่นแหละไม่หลุดไม่พ้นไม่สว่างสวัยเออเนื้อหาตัดสรู้สิแทบทุองก็น้อมองพุทธะท่านั้นแหละแล้วแทบแต่ละองพร้อมแต่ละองก็เป็นบริษัทบ้างเป็นมหาพริษัทบ้างอย่างนี้ก็ทํางานถวายองค์พุทธะทั้นนั้นพร้อมที่จะตัดสรู้ช่วยสองสวัสดิ์ท่านั้นแหละ แต่สรพสัปปรส์รุ่นหลังเอามายึดเอามาติดกันหมดนี่นัปป่นโน่นมันก็เลยกลายเป็นรูปแบบ ลัทินิกายศาสนาขึ้นมาดังนั้นเวลาท่านโปรดจริงๆท่านโปรดทุกศาสนาลกท่านโปรดทุกศาสนาท่านโปรดทุกรทธิท่านโปรดทุกนิกายท่านไปล้างช่วยไปสลายช่วยไปจบตัวจบถ้วยไปยุติตัวยุติช่วยไปสลายความยึดติดช่วยทุกอย่าง ัที่ที่มันไม่ใช่อะไรในรัินิกายที่มันไม่ใช่อะไรในนิกายศาสนาที่มันไม่ใช่อะไรในศาสนามันไม่ใช่การยึดติดซ้อนเข้าไปทุกอย่างให้ได้แค่เคารพนับถือแต่ไม่ใช่ยึดถือถ้ายึดถืออะไรก็ซวยทันทีซวยอย่างไร มื่อไหนี่นะมันจะกลายเป็นรูปแบบที่งมงายตามมาทันทีงมงาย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 หูกวางหูกว้างหูกว้างอืมแต่นั้นทุกลัทธินิกายทุกศาสนาให้ได้แค่เคารพนับถือซึ่งกันและกันเท่านั้นเจ้าก็กล่าวหมดตรงมูลสาวฝ้ายตรงสาวขี่โมยหลักตรงเฉาเงาแต่ไม่ใช่ยึดถือถ้ายึดถือเมื่อไรจะกลายเป็นความงมงายขึ้นทันที khi nào mà đi chấp thủ một cái thôi sẽ trở thành sự mù quáng này ừ. như thế Tại nên thức giảng có chạc mới dứt mấy cái thằng tùa mới dứt luôn Thì thế mọi thứ từ không ngay cả cái chạc mới dứt thằng dứt thằng mới dứt nữa Mọi thứ từ không ngay cả Chạc mới thằng thằng nữa là không lấy cả lấy cả không lấy Là nắp thử gần đây một Khó lóc gần đây một Quay gần đây một nhau được hết Mà thay mày cho không đai sao lại không được มันไม่มีเส er ้นแบ่งต str ่อความเคารพนับถ like ือมันไม่ก so ็นี่สื่อความแตกต่างในความเคารพนับถือแต่ความยึดถือมันมีเส้นแบ่งยืนที่สื่อเจูาเองมันมีควัมแตกต่างเพราะยึดในสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมันก็เข้ากับสิ่งอื่นไม่ได้นั่นไงนั่นไงมันมีเส้นแบ่งแม้แต่ยึดพุทธะมันก็เข้ากับลัทธิศาสนาอื่นไม่ได้ถ้าเราไปยึดมากนึกฝันจะได้รีวิวที่ต้นรากต้นมูลทักไม่ได้อนไง นั่นแหละเขาเรียกงมงายแม้แต่ยึดครูบาอาจารย์มันก็เข้ากับครูบาอาจารย์อื่นไม่ได้แม่ก่ายที่ยึดมากกับบิดเผยอ่ะจะดีหัวกับบิดเผยทั้งท้องได้พอยึดเมื่อไหร่ก็ความยึดติดมันเป็นเส้นแบ่งทันทีแล้วเป็นกําแพงทันทีที่มันยึงมากี่หนอที่เกิดสิ่งมากเลยมันขังมันขังตัวเองเลยปิดกั้นตัวเองเลยแล้วแคบลงแคบลงอยู่แค่ที่ยึดนั้น

แต่ไม่ใช่ยึดถือยึดถือเนี่ยไม่ส่งเสริมเพราะถ้ายึดถือมาไหร่ก็ตามทีมันจะกลายเป็นทุกข์กริยาทันทีเยทีเากลายเป็นคับแคบทันทีเแาลแล้วจะไม่เกื้อกูลกันจะไม่สงเคราะห์กัน แล้วมันจะกลายเป็นการปิดกั้นการเคารพซึ่งกันและกันในความิถยเนี่ยแามันนการถือกันแลยปิดกั้นเลยพอไปยึดอะไรเข้าสยอย่างมันก็ปิดกั้นสิ่งอื่นไปด้วยเลยที่มันจริงๆมากแค่หนการีดันจริงๆแล้วความเคารพนับถือมันเป็นสากลท่ต้คนมันก็ใช้ได้หมด ทุกอย่างเแต่มันไม่ใช่ความยึดถือตตัดสรู้ในข้อนี้ดีๆนัร้นศาสนาทุกศาสนาแค่นับถือแค่พารพกันไม่ก้าวไกลกันไม่ร่วงเกินกันแต่ไม่ใช่ยึดถือ้ต้นคบถ้าอย่างนี้มันจะเป็นสากลมันม่คป็นกาบมันจะเป็นสากล แล้วมันจะสามารถมหากุณาร่วมกันได้อะไรที่ไม่ตัดสุปก็ตัดสรู้ช่วยกันได้อะไรที่มันไม่หลุดก็หลุดช่วยกันได้อะไรที่มันไม่พ้นก็พ้นช่วยกันได้ g i เมื่อปรับความเระรอมน้อถือเป็นสากลแล้วไม่ดูถูกไม่ดูหมิ่นกันไม่เหยียดหยามกันที่มันไดเปลียนโด i ไป i ื ự t <Ừ. S 2> <c ười> ที่ได้เปลี่ยน đổi về เรื่องความเคารพต่อกันแลกไม่มัวแต่เป็นมานะในการจะไปด้อยค่าต่อกันแล้วกันไมก้าหม่งบนลลังเรื่องทอยน้ lẫn ันอืมไอ้ที่ไปด้อยค่าต่อกันแล้วกันก็ตัวเองก็ยิ่งด้อยลงไปเรื่อยๆไหนว่ากันที่อนงคอยโน้อ lẫn กันที่ตัวเองก็ยิอ s คอยน้อืมยิ่งไปดูหมิ่นดูแคลนพรกนั้นพรุงนี้ตัวเองก็ยิ่งตกต่ำไปเรื่อยการทีไปด่กนแล้วกันก็ตืวเอก็ย่งด้อยลงไเือยๆงไปด้อยค่าต ตอนนั้นพื้นฐานดังเดิมแล้วของสรรพสิ่งเนี่ยมันก็มาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละมันไม่มีหรอกทั้งยึดทั้งไม่ยึดนะดิ้นต่ของ mọi thứ ก็เดินตึกร้งวิ่งกะวิ่งกะร้องวิ่งก็ไม่ก็พอมาหลงยึดพอไม่หลงไม่ยึดพอมาหลงยึดหลงไม่ยึดขึ้นมาปั๊บมันก็เลยมีรูปแบบของศาสนาแล้ที่นิกายตามมาที่มันก็เอาตึงยิ้เอาตึงไม่ยิ้เอาตึงยิ้เอาตึงไม่ยิ้งซิงเล่นดิ้งแมาก็งเหอุของทงมล giáo phái tôn งเล่น

ธรรมดาทั่วไปไม่แฝงได้อุปทานในชีวิตท่านนั่นเองชีวิตก็เป็นีวิตเหมืสิ่งนที่ควรจะตัดสู่ตัวนี้เล่นระหงก่อนยึดมันไม่มียึดที่ไม่ยึดมันก็ไม่มีไม่กระทั่งตัวไม่ยึดไม่ยึงก็ไม่มีอะไดังนั้นเอากันแต่พอดีนับถือ ขคารพนับถือบูชายังงมงายมงา่ายกลับแล้วแล้วไปไ่วแล้วแล้วไปน้อมแล้วแล้วไปวหลุดพ้นในตัวมันเอง สมัยก่อนพวกเหล่าบรรดานักพอดดาบทหรือสีชีพัยเนี่ยไอเราก็เคยผ่านกันมาแล้วทั้งนั้นแหละบําเพ็ญอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้มีเครื่องปรงแต่งอะไรมากมายลูกเชื่อก็จะยอมดาวสีถือไข่ตู้ไข่ตู้ดาวนะถึงดีกว่าให้กับโดนแล้วพวกเราได้ือเทเวะดีอยู่ก็แค่เรียบง่ายจากความเรียบง่ายถือเราด่นเดินถือถือนเดินก็เหมือนก็เรียบง่ายไม่เอาเรียบง่ายเรียบง่ายกันแบบไม่ยึดในความเรียบง่าย

ก็เร um ียกว่าผู้บำเพ็ญพุทู้สลักมันก็ไม่ง่ายเยนั่นแหละก็เป็นเหล่าผู้คนที่ต้อุการจะเป็นผู้คนที่มีควเลรู้สึเลย่ม่ต้องไปปรงมไปไม่ต้ไนที่มีงวามรั้นึกทะจิต้วนกวน ไม่ต้องคอยปรุงไม่ต้องคอยแต่งไม่ต้องคอยปรุงไม่ต้องคอยแต่งไม่ต้องคอยปรุงไม่ต้องคอยแต่งไม่ต้องคอยเริ่มคอยจบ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 อะไรล้วน้นไม่ต้องคอยละไม่ต้องคอยไม่ละไม่ต้องคอยลกไม่ต้องคอยไม่ละไม่ต้องคอยละไม่ต้องคอยไม่ละอะไรล้วน từ bỏ không cần cố không từ bỏ không cần cố từ bỏ không cần cố không từ bỏ không cần cố từ bỏ không cần cố không từ bỏ tâm thần tí แต่เมื่อเนื้อหาตัดสรุปสรุปให้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาก็สรุปซะหน่อย thứ mọi มันจะได้คลายออกไอ้เจ็บจากจิตล้วนเอีกไ ดัง yup. นั้นถึง giải t ได้จากใจที่ั้งท yep ี่จิตชนิดนิ่งจิตชนิดเฉยจิตชนิดสงบจิตชนิดเป็นหนึ่งจิตชนิดเอกสภาวะจิตชนิดไม่ไหวติ่งมันจะได้คลายออกจากจิตชนิดเหล่านี้อีกเนาะตัณฑจิตติ่งหลังตัณฑจิตถี่อ h ở ตัณฑตจิตที่หนึ่งตัณฑ์จิตที่ติ่งที่หนึ่งตัณฑ์ดังนั้นถึงได้แก้ได้จากใจที่ทั้งที่จิตชนิดนิ่งจิตชนิดเฉยจิตชนิดสงม่ิตชนิดเป็นห้ึ่งจิ่ชนิดเอกัสภาวะจิตชนิดไม่ไหวติ่งมันจะได้คลายจากความเป็นจิตเหล่านีอีก ก็ตีากกบให้ kết l u ậ มันจะไม่ lấy ันจะแต่าจากใที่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 ไี่ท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 ต่ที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 ่าี่ตี่ทีกที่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 ่ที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 ่อี่ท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 ี่่ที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 ่ท แต่มันไม่สุดสายมันมันยังไม่ใช่เนื้อหาตัดสูงก็มีฤทธิ์มีเดชมีความสามารถมีนุภาพอย่างนั้นอย่างนี้มันก็แค่นิจังของสภาวะเท่านั้นเองแต่นั้นทุกวันนี้ก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่เอาตัวไม่เอาไม่เอาตัวไม่เอาเจอ những ngày dài งไ i không lấy không l g i i không lấy không l g i không không g i หมดตัวหมดบานไม่หนุไม่เนิอมไม่เหลือตัวไม่เหลือบานคงตอนหนุ่คงตอนเนิอเนื้อหาตัดสรุสรุปทุกอย่างเนื้อหาตัดสรุสรุปทุกเรื่องเนื้อหาตัดสรุปจบให้ทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยๆก็ตีก็๊กหก็หลอข้อสหมอก็ตีกัหกหุบจบห้ทุกอหมางหมอเดียองทุกเรื่อไม่ต้องไปบําเพ็ญเอาอีกแล้วนะทุกอย่างมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา มันจะได้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดเป็นลูกนะิ n g o าจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาจากไม่เอาไม่กระทั่งไม่เอามันจะได้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนะนอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือนอกเหนือทั้งตัวไม่นอกเหนือ n g o แ i o อ n g ิ่งนั้นจะเรียกว่านิโรธหรือเรียกว่านิพานก็ได้หรือไม่เรียกก็ได้อน่อนนกกกนนร็้เวลาทุ่หมู่เหล่าชั้นภูมิก็ขอให้มีส่วนในมหากุณหาของพพุทธมหาบารมีในการตรัสรูรสร้ช่วยโลกาธาตุสองภวัตในการสว่างสวายช่วยในการคลายช่วยหรือช่วยโดยทัว่วกันนะทุ่หมู่เหล่าชั้นภูมิโส